คือถ้าเกิดไม่ได้มาเรียนก็ไม่รู้ทรัพย์อิงสิทธิ์การคำนวณเกี่ยวกับราคาประเมินที่ดินการหาทรัพย์
มีเทคนิคแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างที่คิดไม่ถึงและรู้สึกตอบโจทย์กับตัวเองมากแล้ว
เป็นโอกาสทองในการที่จะลงทุนที่ดิน ก็อยากให้ทุกคนมาเรียนในคอร์สนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีความรู้ไปสำหรับไปต่อยอดการลงทุนเรียนแล้วรวยครับ
ก็มีความรู้ใหม่ที่ไม่เคยรู้มาก่อน ลักษณะเช่าซื้อทรัพย์อิงสิทธิ์เนี่ยก็เป็นความรู้ใหม่มากนำไป apply ในการใช้ได้ ตอบโจทย์ครับ ตอบโจทย์กับการที่ลงทุนมาเรียน
ซันนะครับมาจากเพจสาระอสังหานะครับเทคนิคในเรื่องของการจัดการที่ดินหรือซื้อขายที่ดินนะครับผมแนะนำเลยแล้วกันก็จะได้ทริคต่างๆ หรือเทคนิคต่างๆ ที่ผมพูดตามตรงว่ามันไม่ค่อยจะมีในโรงเรียนที่จะสอนกัน เอฟด้ารวยร้อยล้านเลยครับ
อาจารย์สอนเข้าใจง่ายนะคะ แล้วก็สนุกดีอะค่ะ แล้วก็แนวทางใหม่ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ ศัพท์บางศัพท์ที่เราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เทคนิคที่เราไม่รู้อย่างเงี้ยเราก็ได้รู้มากโรงเรียนเลยค่ะ ก็ได้ความรู้กลับไปเยอะมากๆค่ะ
เรียนรู้เรื่องการ flipping อาจารย์พูดกระชับเข้าใจง่าย มีเทคนิคแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างที่คิดไม่ถึงและรู้สึกตอบโจทย์กับตัวเองมากแล้ว
มันได้มากกว่าในในคอร์สนะคะ คือชื่อคอร์สเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ครอบคลุมซะทุกอย่าง มันมีอะไรนอกเหนือจากชื่อคอร์สเยอะแยะเลย กฎหมายใหม่ ๆ ที่มันมีการเกิดขึ้นมา คนภายนอกทั่วไป คือถ้าเกิดไม่ได้มาเรียนก็ไม่รู้ทรัพย์อิงสิทธิ์การคำนวณเกี่ยวกับราคาประเมินที่ดิน การหาทรัพย์คุ้มง่าย
อาจารย์อนุชาอธิบายโอเคมากเลยครับ แล้วก็เอาเคสที่อาจารย์เขาเจอจริงๆเนี่ยมาสอนเรานะครับดังนั้นเนี่ยเลยทำให้เราเนี่ยค่อนข้างจะเข้าใจง่ายนะ ตอนนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับสำหรับการลงทุนที่ดินการ flip ที่ดิน supply ของที่ดินเนี่ยเข้ามาสู่ตลาดเยอะมากจากคนที่เขาต้องการที่จะไม่อยากเสียภาษีนะครับดังนั้นตอนนี้เป็นโอกาสทองในการที่จะลงทุนที่ดิน แต่ความรู้ในการลงทุนก็มีความสำคัญเหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนมาเรียนในคอร์สนี้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีความรู้ไปสำหรับไปต่อยอดการลงทุนเรียนแล้วรวยครับ
การมีที่ดินที่ดินหนึ่งเนี่ยเราจะมีไอเดียยังไงบ้างในการที่จะสร้างรายได้ให้เราได้มากที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ก็ให้ไอเดียมาเยอะมากๆค่ะ อยากให้ได้มาลองเรียนกันนะคะ ไม่ว่าจะมีพื้นฐานความรู้หรือว่าไม่มีพื้นฐานความรู้ก็มาเรียนได้เหมือนกัน รับรองว่าได้อะไรกลับไปแน่นอนค่ะ